Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hverdag var en lørdag.
สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับวันนี้พบกับชิ้นส่วนของตระกูลคาวา หนึ่งร้อยห้าสิบ สองจังหวะครับ หลังจากที่เราส่งไปทำช่างที่ขอนแก่นนะครับ ไม่บอกชื่อนะครับ ไปขี่มาแล้วก็เด็ดดวงอีกแล้วครับ หลังจากขี่ก็มา feedback กัน อ่าเราส่งไปทำมาเป็นส่วนอ่าข้อเหวี่ยงครับ มันก็ยังโอเคอยู่ตรงนี้ฝาครับมาดูดูดูฝาฝามาดูกัน เห็นไหมครับเห็นไหมฮะ นี่ครับมีขอบนะฮะเห็นไหมครับ ตะปุ่มตะป่ำครับโอ้ยเด็ดดวงครับ นี่ครับลูกสูบครับ เป็นไงครับ ลูกสูบลายสวยเลยโอ้ยงามเลยครับ หลังจากที่ปาดหัวมาก็อืมยังไม่ได้นะครับ ชุดบนน่าจะไม่โอเคแล้วล่ะครับ ตอนนี้ก็ ชุดเสื้อสูบก็ยิ่งไม่โอเคใหญ่ครับล่องลึกเลยทีนี้กระดาษทรายขัดก็คงไม่ได้ช่วยอะไรแล้วล่ะ สิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือ ถ้าอยากให้ดีก็คือต้องเบิกใหม่อย่างเดียวนะครับ ดูแล้วอาการก็น่าจะหนักพอสมควร ถ้าอยากประหยัดงบน้อยๆก็ตีปลอกได้นะครับ แต่ถ้างบสูงๆก็เบิกใหม่ก็จะดีไม่ใช่น้อยนะครับ ดีเลยแหละ เด็ดดวงครับ รีวิวแค่นี้ครับ ทำมาแล้วใช้งานไม่ยังไม่ได้นะครับท่อนบนมีปัญหาต้อง จัดการครับเจ้าของรถต้องดูแผนการเจ้าของรถว่าจะเบิกหรือจะ ตีปลอกแทนโอเคครับเดี๋ยวลุ้นกันช่วงหน้าไปแล้วครับสวัสดีครับ